ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับวันนี้น้ำผ้าทุกท่าน กันลุตะลุยป่าช้ากันพี่น้อง หาแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางสิเป็นจังไดเฮาไปเบิ่งนำกันครับ ตะลุยป่าช้าพี่น้องเบิ่งบูมีแต่ป่า หาแนวทางฝากต่อพี่น้อง FC ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตัวเลขและแนวทางสิออกมารูปแบบไหนให้พี่น้อง FC ทุกท่าน นำไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ผู้ใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ป้าพี่น้องเข้าป่าไปนำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน นี่จะป่าสาพี่น้อง โอ้ย คนที่ลูกหยาบๆเลยพี่น้อง อึ่งเต็มอยู่พี่น้อง เสียงอึ่ง พี่น้อง FC ทุกท่านสถานที่หม่องนี้ครับพี่น้องเอาไว้ปู่เพิ่นมานั่งสมาธิครับพี่น้อง FC อยู่ในสถานที่ น่ากลัวครับพี่น้อง มีแต่ป่าล้วนๆ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เฮ็ดหยังล่ะ ไปเลย เอาปูมาแล้วบ่
บอกประวัติแล้วก็ฟังเลย
ปูมาแล้วบ่
อันนี้มัน
พี่น้อง อยู่ในป่าครับพี่น้อง เพิ่นเอาพระพุทธรูปเขามาตั้งไว้เทิงโพนไว้กันไว้พี่น้อง
ตั้งจอมโพนอีกโพนหนึ่งนะครับเพื่อตรงนี้เพิ่นขอโชคขอลาภได้ติดกันมาหลายงวด
อยู่ในป่าในดง เขาหลายงวดแล้วเนาะ
เขาหลายงวดแล้วอยู่โพนนี้กับอยู่ ต้นตะเคียนใหญ่ครับ FC เดี๋ยวก็สิพา FC เข้าไปเบิ่งในต้นตะเคียนใหญ่เนาะ
ปูไว้จะนั่งสมาธิครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
ผู้ใดบ่
กลางป่าช้า พิจารณาอยู่ได้อพี่น้อง มาย่ำคืนนี่บ่กล้ามาแท้ๆ
หมานอยู่
มันเครื่องใหม่เครื่องนี่พี่น้อง
ก็เลยพาท่านผู้ชม
ว่ามันงูใหญ่ หากป่าช้าเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บุกกลางป่าช้า
พัด
เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง FC สิมีเหตุการณ์ระทึกอิหยังเกิดขึ้น
จานแหลไล่เข้าไปบ่ ได้ไล่บ่สิบ่มีไผกล้าเข้ามา
ปราสาทเก่าพี่น้อง FC ทุกท่านเอ้ย เป็นตาย้านพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นก็เฮ็ดทางไว้เพื่อจะ ไว้ถ้าเฮ็ด ย่างไปย่างมาไว้เฮ็ดย่างสมาธิครับพี่น้อง
นี่บ่ครับปู่
มีต้นบกไงต้นหยังไงก็มีสามคนโอบพู้นแหละพวก
สามคนโดบนี่
กลางป่ามันต้นใหญ่
แสดงว่าป่ายังอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
อันนี้มันบ่กลางดอกนี่มันอยู่ขอบๆซื่อ
เป็นต้นไม้ไง
มันอยู่ขอบๆป้า
แสดงว่ามีคนมาขอโชคพี่น้อง
ยุ่งหลายขนาดพี่น้อง
เบิ่งห้อยเพิ่นขูดไว้
ครับห้อยจุดธูปจุดเทียนอยู่มีอยู่
นี่เป็นโพ นอยู่ค่ะนี่โอปอ
ห้อยเพิ่นมาขอโชคเรื่อยพี่น้อง
เป็นปูนครับปู่
เบิ่ง แสดงว่ามีคนมาได้โชคได้ลาภ
โอ้ยยุ่ง
ยุงก็หลายหลายนะครับ
จากนี้ไปหลายครับพี่น้อง FC
ยุงก็
ยุ่งคัก
ทุกท่าน
หลาย
เด้ป่าดงดิบเนาะ
ครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับปู่เนาะ
เขามากลางป่าคักเนาะค่ะมื้อนี้
ซูมเข้าไปบ่พี่น้อง
อืม
70-80% นี่แหละ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนตัดต้นไม้ไปเยอะ
โอ้โหครับผม
คนลักตัดไปเยอะ
อืม
อืม
ค่ะปู่อันนี้เพิ่น
ลักตัดไปตั้งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เป็นแดนประหารเก่าอีหลีบ่ค่ะปู่
ฮะ
เป็นแดนประหารเก่าอีหลีบ่ค่ะ
แม่นอยู่นี่เขาว่าเป็นแดนประหารเก่านะ
โอ
โอ้
เพิ่นเว้าสืบโอ้
้
เสียงป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งเนี่ย
เป็น
เป็นเมืองบังบดอย่างนี้เหรอครับปู่
คล้ายๆนั่นแหละ
โอ้ ครับ
โอ้เห็นพุงโอปอ เป็นคล้ายๆเมืองบังบด
ครับ
คือว่าเจอคนเฮ็ดกับข้าว ปู่เขามานั่งสมาธิในนี้เลยบ่ค่ะ
แม่น เพิ่งมาเข้าปีนี้ละแต่ว่าทุกปีบ่ได้เข้ามามาอยู่7ปี8ปีก็บ่ได้เข้ามานี่จักเทื่อเข้ามาแต่เดินสำรวจแล้วก็ออกไป
อืม อ๋อครับผม
ครับ แต่
เพิ่งปีนี้ล่ะเพิ่งมาเจาะเข้ามานี่ละ
อื
อืม
ม
เพิ่งปีแรกที่มาเจาะเข้ามาเห็นต้นไม้ต้นนี้เนาะปู่เนาะ
ครับ
บัดนี้ทางเราก็ไปหาต้นไม้ใหญ่ๆทางนี้ไปบ่ได้บ่ปู่
โอ้ทางยาก
ทางยากติครับ
ทางยากเพิ่น
ทางยากปู่ว่า
อืม
บ่ทัน
ทางยาก
มันเป็นป่าดงดิบครับ
ได้แปลงทาง
จะ
FC
มันต้องข้ามคลองข้ามคลองนี่ไปมัน
เฝ้าเข้าไปนะพี่น้อง
โอ้ค่ะ
ต้องข้ามห้วยไป
โอ้
ข้ามห้วยไปมันต้องเลาะ ขอบไปเลาะขอบแล้วตัดเข้ามากลาง
ค่อยเข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง
มันหก
อืม
ครับผม
ครับ
มันอันตรายพี่น้องบอกง่ายๆซะเถอะ
อันตรายอยู่
มันเป็นป่าดิบเนาะ
มันยัง
ป่าดงดิบ
มันยังอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็เลย
ยุงก็หลาย
เออครับ
งูก็หลาย
ขนาด
อืม
วาย
อืมครับ
หือ
อืม
งูใหญ่เลยบ่ค่ะ
อืม
บ่รู้คือกันบางเทื่อก็แต่กี้เขาไม่ฮอดจงอางพุ่นละ
อืม โอ้ครับผม
แต่กี้นี่แต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่ามันไปไสแล้ว
ป๊าด
แต่กี้มัน
คือปู่คือว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทยออกไปหาปู่อยู่เรื่อยๆบ่ครับ
แม่น
อืม
มันก็มีอยู่มีในความฝันนั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นไปว่าจั่งใดแหน่ค่ะปู่
ออก ไปก็ ชวนเล่นไฮโลเล่นไพ่ชวนเล่นไปนั่นเล่นนี่แหละก็บอกเลขกันละ
เออ
ครับ
โอ
เออ
เป็น้ผี
อืม
ใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทยแม่ยิ่งแต่ว่าผู้ชายบ่เข้าไปเข้าไปแต่แม่ยิ่งไปนำกันสอง
อืมอืมเออ ครับ
อืม
คน
อ๋อ
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่งแม่ยิ่งผู้หนึ่งแม่ยิ่งที่เข้าไปหาแบบคุยกับปู่นั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ปู่จังซั่นจังซี่
อืมครับ
ชวนคุย
ครับผม
มาเล่นไฮโลกันว่าซั่น
เออ
อื
<laughs> ในฝันในนั้น
มเพิ่นบอกแนวทาง
อืม
อืม
แต่ว่าผู้ชายบ่เข้าไปผู้ชายยืนอยู่ไกลๆพุ่น
งวด
อ๋อ
ครับ
งวดนี้บ่เข้าฝันบ่ค่ะปู่งวดนี้
เข้าไปแต่แม่ยิ่ง งวดนี้บ่ฝันนะยังบ่ฝัน
งวดนี้ อืม
อืมยังบ่ทันได้มาบ่ปู่
ต้องใกล้ๆเหรอครับปู่
มันก็ไม่แน่เหมือนกันบางครั้งมันก็เข้าพรรษาหรือว่า
เออ
อย่างนั้นนะ
อืม
อืม
เข้าพรรษาแล้วก็บางทีมันก็
ครับ
มาตอนเข้าพรรษาบางทีก็ออกพรรษาก็ไม่แน่
อืมครับผม
มาอยู่เรื่อยๆ
<laughs> มาอยู่เรื่อยมาบ่บอกเฮาดอก
มาอยู่เรื่อยๆ อืม เออ
อืม
ยังเว้นเพิ่นบ่ไปจังหันบ่ปู่
ฮะ
ยังเว้นเพิ่นบ่ไปจังหันบ่
<laughs>
อืมโอ้ยามเว้นเพิ่นบ่ออก
ออกบ่ออก
ครับ
ออกยามมื้อคืนแล้ว
แต่ว่ามาตอนมาครั้งแรกก็ออกมาเป็นกลุ่มพู้นล่ะ
เพิ่นสิออกยามกลางคืน อืม
โอ้
อืม
อืม
ออกจากป่าเนี่ย
เสีย
<chuckles>
อืม
งตีกระดิ่งตีหยังออกไป
อืม
ย่างเป็น
เป็น
ขบวนมา
ครับอือ
แห่กันเข้ามาก็มี
อืมครับผม
แห่กันมาตอนปู่มาอยู่ใหม่ก็ได้ยินเสียงหมู่นี้โยมก็ได้ยินคือกันกลางเว็นก็ได้ยิน
เออ กลางเว็นก็ได้ยิน
อืม
เสียงตีกระดิ่งตีฆ้องตีหยังมา
อืม
ครับ
อืม
แห่มา
ครับ
เสียงอึ่งเสียงอะไรก็ดัง
อืม
ระงมไปหมดแล้วตอน
อืม
เอ้าปู่คันลักษณะนี้สิบ่คล้ายๆเมืองบังบดเมืองลับแลจั่ง
นี้
คล้ายๆจั่งซั้นล่ะ
ซี้บ่ ปู่
อืม
อยู่เป็นหมู่บ้าน
มันสิเป็นหมู่บ้านบางครั้งก็ได้กินเฮ็ดกับข้าว
โอ
ได้กินเฮ็ด้แกงหน่อไม้ซอกหน่อไม้ส้มจนคนแถวนี้เขาว่าปู่เฮ็ดหยังยามกลางคืนเฮ็ดกับข้าวอิหยังว่าซั้น
เออ
เออ
โอ้ยสิได้เฮ็ดอิหยัง
ครับ
เออ
เออคือได้กินอาหารโชย
ได้กินอาหารช่วยไป เขาให้เขามีแถวนี้มีเถียงนามีหยังหลายหลายอยู่
ครับ อืม
ออกไปนี่มันเป็นป่าอันเป็นไร่ของไทบ้านดอนกอยเด้อนี่
โอ้ครับผม
ติดกัน
จักไรมันสิบ่มีไผชาวบ้านหรือว่าแม่ออกมาอาศัยอยู่ในนี้เลย แต่ว่าหั้นมีกินอาหารยามมื้อคืนมาแม่นบ่ค่ะคือ
แม่น
อืม
จั่ง กินแกงนั่นแกงนี่โซยออกไป
เขาว่า ปู่ได้ยินแต่เสียงอัน
อืม
ปู่บ่ได้กินแต่ว่าปู่ได้ยินแต่ เสียงสับเขียงสับหยังสับ
อืม
อาหารเสียง
ยินเสียงเฮ็ดกับข้าว
ป้งเป้งป้งเป้งโขกตำ
เออครับผม
นั่นตำนี่เท่านั้นล่ะ
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปู่บ่ค่อยได้ยินเพราะว่ามันลึงแล้ว
ครับ
เออ
ไม่มันบ่ลึง <laughs> มัน
ครับ
ได้ยิน
มาใหม่ๆเพิ่นเฮ็ดให้เห็น
อืม
เฮ็ดให้เห็นแต่เดี๋ยวนี้เงียบบ่ได้อิหยัง
เฮ็ดให้ได้ยิน
ครับ
ปู่ย่างยามคืนปู่ก็ย่าง มาก็บ่เห็นหยัง
อ๋อ
ตี 1ตี 2ปู่ก็ย่างเลาะเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
ปู่เพิ่งเจาะทางย่างเข้ามาเพื่อจะมาต้นแม่ตะเคียน
เจาะปีนี้ละ
ครับอืม
ค่ะ
ตอนแรกก็บ่เข้ามาจักเทื่อ
อันมีผู้ไปบอกปู่บ่ครับว่าต้องเฮ็ดเข้ามาหาต้น
บ่
ไม้ต้นนี้
ปู่เพิ่นธุดงค์มาเพิ่นมาเฮ็ด
โอ
ปู่บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเดะ
้ ครับๆ
ปู่นั่นเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่
โอ้เพิ่น
นมาจากโคราช
ครับเพิ่นส่องเห็น
เพิ่นมาส่องเพิ่นเลยมาเฮ็ดทางก็บ่เข้าใจคือกัน
เออ
ปู่ก็บ่รู้ว่าเอ้าเฮ็ดคือเฮ็ดเข้าไป
ครับ
ลึกๆว่าซั่นอยากเข้าไปลึกๆว่าซั่น
เออ
อืม
เพิ่นเฮ็ดก็ปล่อยเพิ่นเฮ็ดแหละเพิ่นมาพักอยู่นำ
ครับผม เออครับ
อืม
บัดเฮ็ดเข้ามาแล้ว อยู่เฮ็ดกลางติ
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันกลางพี่น้อง
สามตัวเลยเรียงกันมา
อือฮึ อยู่เฮ็ดอันกลางนะครับเด้อสามตัวเรียงกันเลยปู่ว่าครับ
ต้องให้ปู่บอกแล้ว <chuckles> บาด
ตัวไหนครับปู่
อืมแม่นอีหลีพี่น้อง
เออปู่เห็น749
749
749
อืม FC เห็นตัวใดครับ
749 งวดนี้งวดที่ 3
ดูเอานะ ใช่หรือเปล่า
ปู่เห็น 749
โอ้ย FC เห็นเป็น784
อืม
ปู่เห็น749
749
เออ FC เห็นเนาะ
749ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
749อัน
ดูสิเหมือนกันไหม
749 ครับ
จุดปุ๊บเห็นปั๊บโลด
เห็นเมื่อได้จุดธูปเห็นปั๊บเลยครับ FC ครับ
749
เอาปากกาอันนี้คือปูเห็น
ครับ 749
ดูอย่างนี้ยังชัดอยู่เลยนะ
นะคะ
อืม
มาอยู่มุมนี้นี่ยิ่งเห็นชัดเลย
ปูค่ะ โอปอ
นะ
ให้ปูจุด
นั่น
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง
ให้หน่อย
มีอาจารย์แหล่
ว่าจะตรงกันไหม
ช่วยกันจะตรงกันไหม
แม่นอีหลีพี่น้อง FC คนลุกจำยากครับ
ปู่จุดนี้ครับจะตรงกันไหม
ค่ะรบกวนปู่จุด ปู่ก็จะจุดเลขให้ว่าจะตรง
เอา มันตรง
ผู้สิ
กันบ่
กันสักอัน
จุดตัวเลขให้อีกนะครับเพื่อว่าสิตรงกันบ่ครับ
ไม่ก็ได้ครับปู่
ตรงกลางนะ
ครับ
เรียงกันนะ
โอ้แม่นอีหลีครับ FC 749อีหลีครับ FC ครับ
เขามาแล้วสองงวดปะค่ะปู
อืมแม่นอยู่แล้วว่าซั่นว่า
เสียงหยังล่ะค่ะ
งวดนี้ก็
อืม
งวดที่3นะครับปู่
เข้างวดผิดงวด
เก้างวด 10งวด
ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับปู่ 06 09แต่ว่าปู่ต้องเป๊ะๆเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
อืม
0660 0660มันไม่คิดนั่น
แต่ปู่ไม่ได้กลับใช่ไหมครับ
ไม่กลับ <laughs> ตัวเดียวเลยเหมือนกันอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่ได้กลับไม่อะไร
อันนี้ก็746
749
เป็นตัวใดคอมเมนต์ได้เด้อค่ะปูมันเห็น
749 นะครับเนาะ
ดูดิ
นี่ดอกเจ็ดนี่แหละค่ะ
บางที FC จะเห็นตัวอื่นก็ได้
ค่ะ มาลุ้นเลขธูปสิตรงกันกับปูไห่บ่นะคะแต่ว่าเลข
เอา FC เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเลยครับ FC ครับ
ยุ่งหลายหลายพี่น้อง
ธูปมาเจ็ดตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้มันเอียง
มันเอียงมันจะตกน้ำ
มันเอียงจะตกน้ำ
อะไร อะไรจะตกน้ำ
ค่ะกล้อง
โทรศัพท์
นี่
เอียง
ยุ่งหลายพี่น้อง
เอาสีผ้าไปเบิ่งเด็กทูบนะครับ
ตัวแดงๆนี่แหละบ่ดำเด้อตัวแดง
ตัวแดงเนาะปูเนาะ
แดงแดง
ตัวแดงเลยครับปู่
สามตัวเรียงกันเลยพอกันเป๊ะ
เอาเลขธูปกับมาตัวแรกเจ็ดเด้อค่ะปู
ครับ
สิบ่ตรงกันกับปูว่า749แต่ว่าอย่าลืมกลับหัวเป็น746เด้อ
แม่นอีหลีอยู่
กันนี่พ่อ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เอามีสองข้างบ่
ตัวแรกมา7แล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
แม่นอีหลีอะ
เออ
71ตัวนั่นน่ะข้างหน้านั่นนี่เป็น1ตัวนี้
ใช่ไหมหนึ่งป่ะ
เออเอาไปยังคือไหลมาซั่น
พี่น้องคือเป็นจังซี่ค่ะ
อ๋อ FC ครับคือเ
ครับพี่น้อง
FC
ป็นน้ำไหลมาใสครับ FC ครับ
มันเป็นควันขาวโอ้สาธุสาธุ
อันนั้นไหลออกมาอีกแล้วครับ FC ครับ
ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอ้ลาภฝากต้น FC พี่น้องทั้งบ้าน
โอ โอ้เป็นขวดไหลออกมาติ โอ้ครับ
ปกติควรจะขึ้นเทิงพี่น้องแต่ว่าอันนี้ไหลลงล่างครับ
FC เออ
แปลกทุกอย่างค่ะเลขธูปมีสอง
โอ้
ปู่มาดู
ข้าง
เออ
ครับปู่
กำลังไหลลงมาครับขวดไหลลงข้างล่างเลยครับ
เอ้า พอไหวเลขธูปมีสองข้างค่ะ
ฮะ ติ
สองข้าง
ทั้งหน้าสามตัวทั้งข้างก็สิสามตัวออกมาแล้ว
เออเอาสิได้สองคู่พุ่นน่ะ แต่ว่าขวดนี่ติมันไหลลงน้ำดินได้จั่งใดวะ ปกติเป็นน้ำขาวๆอันนี้เป็นขวดไหลลงน้ำดิน เอา FC ครับเป็นเรื่องแปลกๆนะครับเฮ้ย
ไหลลงไปน้ำห้วยห้อยน้ำเลยพี่น้อง
โอ้ครั้งที่สองนี่83
ข้างนั้น83
เออคู่นี้83
คู่นี้78
เอา
ควรไหลลงไปน้ำคลองน้ำครับพี่น้อง
ข้างทางนี้ ทางนั้น78 ข้างทางนี้
ที่แรกว่ามันน้ำเนี่ยไหลเป็น
ทางนี้13หรือ7
83
ฮะ
อัน
83จังได
71 83 13กับ78เอา
อันนี้เป็นเลขธูปพี่น้อง
เออเป็นเลขธูปแต่ว่า
เลขทูบมีสองข้าง
จุดคู่กันนะพี่น้อง
ควนนะครับ
FC ทุกท่าน
ไอ้ที่บางควนนะครับเด้อควนไหลมาได้นะครับ
แต่ว่าตัวเลข ที่หลวงปู่เพิ่นเห็นครับนี่เพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น749แต่ว่าเขากลับหัวให้เป็น 746
71 กับ 83บ่พ่อ
เออมาแปลกแต่ควนนี่แหละ หันควนหายแล้วบัดนี้ควนขึ้นหายแล้ว
อุ๊ย
มีไผแต่ต้องได้แถวนั้น
โอ้เป็น
เอาคือ
เจ้าของเขาบ่กล้าทาง
ว่าแคทค่ะ
ป่าหนึ่งตรงนั้นเห็นไหม
ครับ
ดอนหนึ่ง
ค่ะ เป็นหยังค่ะ
ตรงนั้น
มีคนเจอดีบ่ค่ะ
มันเข
เคส
ตเจ้าของก็บ่กล้าทางอยากเฮ็ดให้ยี่ตายเขาก็เฮ็ดบ่ได้
อันเป็นมันเกิดเหตุการณ์หยังค่ะ
มันตายหลายแล้ว
ตายหลายแล้ว
ตายหลายแล้ว
โอ้ย
ป่านี่ก็ธรรมดาบ่ตาย พวกบ้านกลางตายเป็นเจ็บ
เอาพ่อ
ปูมาดีเนาะครับ
มาดี
เฮาปฏิบัตินะปูเนาะ
มาปฏิบัติมานั่นเฮาบ่ได้มานั่น เฮามา
ก็เหมือนเมื่อกี้ตั้งกล้องยังไงก็ตั้งกล้องไม่ได้ครับที่ปู่เรียกนะครับปู่ ก็เลยอธิษฐานจิตขอ
83 71
อันนั้นไม่ได้พ่ออันนั้น
ตัวสุดท้ายบ่ได้บ่มีค่ะ
ไม่ได้แสดงว่าให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วพ่อ
ข้างนี้เป็น787พี่น้อง FC ทุกท่านเลขธูปที่เฮาใส่จุดมื้อนี้เนาะหลัง
มี
787
จากที่หลวงปู่เพิ่นเห็นแล้ว
อยู่ 3คู่มี 71 2คู่
เอาควบคู่กันไปครับพี่น้อง FC ทุกท่าน หลังจากที่ปู่เพิ่นจุดธูปแล้วก็เห็น ตัวเลขแนวทางขึ้นมาจากเห็ดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แล้วก็มาจุดธูปขอเพิ่นอีกเทื่อนึง
เอาตามยาวพ่อ
ถ้าตามยาวก็มี 131นะ
จุดธูปก็ได้ 787ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
131หรือ
ครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16พฤษภาคม2565ครับพี่น้องอยู่ในนี่เขามาอยู่โดนบ่ได้ครับพี่น้องใจเต้นตุ๊บๆตับๆอยู่พี่น้อง กับตัวเลขและแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ครับตัวเลขที่หลวงปู่เพิ่น เห็นแล้วก็เพิ่นบอกออกมา947แล้วก็ เลขธูปครับ787ที่เขาใส่จุดประกอบกันไปเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องสุขๆมั่นๆลำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ เพื่อนใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตที่เด็ดจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลำๆเรื่อยๆสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
1247